สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันทุกคนวันนี้ฝนตกหนักมากได้ยินไหม อืมตกหนักมากจริงๆเมื่อกี้คือลมแรงเวอร์ลมแรงแล้วก็ฟ้าร้องด้วย เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะได้ยินเสียงรบกวนในคลิปเนาะเป็นเสียงรถเสียงบีบแตรเสียงเด็กแว้นบ้างเพราะว่าบ้านเราอยู่ติดถนนใหญ่เลยทุกคนมันก็เลยมีเสียงเข้ามาเนาะอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ คือเราเราไม่สามารถไปปิดกั้นเสียงเหล่านั้นได้จริงๆ พยายามทำห้องให้เก็บเสียงมากที่สุดแล้วแต่ก็ ไม่สามารถนะคะ <laughs> วันนี้ฝนตกหนักก็จะมีเสียงฝนหน่อยนะคะ ไม่เป็นไรเนาะวันนี้เรามาต่อเนื่องกันเลยเนาะเพราะเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราได้ดูเอ่อการดูแลบ่มเพาะต้นรัก เอ้ย ต้นทานตะวันต้นนี้ของพี่มิวนะคะ ได้อย่างน่าทะนุถนอมน่าเอ็นดูมากจริงๆ วันนี้ เราจะมาดูกันบ้างว่าคุณทานตะวันเนี่ยมอบความรักความห่วงใยอะไรให้กับพระอาทิตย์ของเขาบ้างเอ้ยไปดูกันเลยดีกว่าไปไปไป สายตาเรานี่นะพี่มิว เฮ้ยเขินเวลามือเขาประสานกันนะเธอ อีบ้าเอ้ย
ทำอะไร
เศร้า
เศร้า ปอบเหรอ
ปอบ
<laughs> ปอบปอบ
คนละปอบ
คนละบอกกัน ไม่ใช่แล้ว คลิปเราต้องคลิปอารมณ์ไว้ก่อนนะ พี่ทานสุดยอดมากอดทนไว้อดทนไว้
อืม <laughs> นี่คือเลือดกำเดาไหลเพราะว่าซอสไทยแซ่บเหลือเกินอ๋อไม่ใช่ เขาเป็น safe zone อันนี้คือแบบตอนเห็นแล้ว ใจเราก็เหมือนจะสลายไปด้วยนะ แล้วเป็นใครไม่ได้ด้วยต้องเป็นกัฟคนเดียว แล้วอันเนี้ยมันคือหน้าที่แฟนชัดๆเลยอ่ะ โอ้ อืม ชอบจัง อืม กำก็พยายามแบบ มอบความสดใสให้พี่น้อง <laughs> ไม่ได้อยู่กันสองคนนะคะบนโลกใบนี้ พ่อพ่อลุกก่อนไหมพ่อ หรือยังไง คุณแม่บ้านดูแลตลอด กินเองไม่ได้ กินเองไม่อร่อย ต้องให้แฟนป้อนจะได้อร่อย ไม่กินช้อนเดียวกันด้วยนะ คนอย่างพี่มิวอะนะ คนที่รักสะอาดขนาดนั้นนะนะ ดูแลอย่างดี โอ้ อ๋อ เอาจริงๆนะ มันเหมือนแฟนนะ หน้าที่มันเหมือนแฟนไปหมดเลยอะ อ๋อ เหรอ ตรงไหนวะ
ขอบคุณที่เราได้เจอกันนะ พี่รักน้องนะ
อ๋อ <laughs> Baby massage หมัดงิว <laughs> จัดปกก่อนแล้วค่อยมาผูกให้เนี่ย เราก็เป็นคนละเอียดนี่กราฟ หรือเฉพาะเรื่องแฟนวะ <laughs> ละเอียดเฉพาะเรื่องแฟน เออ นี่ก็จัดเก่งนะ <laughs> จัดผมเก่ง <laughs> น่ารัก แล้วแล้วจิบจับอยู่อย่างเงี้ย มือเล็กอะเนาะลูก แล้วก็คือพี่ทัศน์ก็นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย มันไม่ให้พี่ทัศน์เช็ด ให้แฟนทำให้ดีกว่าเนาะ แล้วตั้งใจนะกับเวลาตั้งใจตับกับจะชอบอ้าปากนะ เออ ทำผมใหม่ไหมหรือยังไง เรียกพี่มอลลี่ไหมลูก เนี่ยกับละเอียดจะตาย เป็นคนละเอียดเวอร์ เฉพาะเรื่องแฟน ต้องวงเล็บนิดนึง <laughs> อันนี้ <laughs> ไม่น่าใช่ดูแลนะ ห่วง เป่าอาหารให้อ่ะ <laughs> คิดถึงไฮเออร์จังหม้อพังไปแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> หม้อทอดฉันพังไปแล้ว ฉันจะร้องเรียนหรอไม่ใช่ล้อเล่นนะล้อเล่น แน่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 แอบจับมือหรือเปล่า กลับนะ อย่าให้มองด้วยสายตาอย่างนี้เลย อย่าเลย เพราะว่าจะตายเอา อืม ทำเป็นเล่นไป กลับกับสายตาแบบนี้นะ อืม เป็นไงทุกคน เห็นถึงความเป็นห่วงเป็นใยของยายทันตะวันบ้างหรือเปล่า เออ จากที่มานั่งนั่งดูเหมือนกันนะ พอได้เห็น หลายๆเหตุการณ์มารวมๆรวมๆกันอะเอ้ยกราฟมันละเอียดนะ มีความเป็นเป็นคนละเอียดมากเลยอะอย่างแบบเวลาใส่ผ้ากันเปื้อนให้พี่มิวก็อ่านดูคอทรงคอเสื้อว่าเอ้ยพับมันซ้อนกันหรือเปล่าหน้าแล้วก็อ่ะค่อยๆไปผูกเชือกให้ทีหลัง อะไรอย่างเงี้ย เล็กๆน้อยๆกัฟก็เก็บหมดนะ เฮ้ย ทำให้เราคิดว่าเอ้า กัฟก็ใส่ใจแบบใส่ใจแบบ ใส่ใจมากๆ ใส่ใจ ละเอียดด้วย เออ ทั้งๆที่กัฟชอบบอกว่าเราเป็นคนไม่ค่อยละเอียด เออ หรือมันเป็นเฉพาะกับแฟนหรือเปล่า เป็นเฉพาะกับพี่มิวหรือเปล่า เออ ก็เขายังไม่ประกาศว่าเขาเป็นแฟนกันนะแต่แต่วันวันที่สามนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ อาจจะแบบโพร่งมาทีเดียวเลย เผลอๆนะ คนที่เลือกวันที่สามเป็นวันไลฟ์อะคือพี่มิวหรือเปล่า <laughs> ไปดูเลิกมาแล้วแบบ เอ้ยวันนี้แหละ วันดีแน่นอนทุกอย่างปังมาก ทุกอย่างต้องมาเกิดในวันนี้ และก็ทุกอย่างที่จะขอน้องกลัฟเป็นแฟน เอ้ย บ้าบอ ทุกคนเราทำตัวไม่ถูกเลยอะวันวันที่สาม <laughs> นี่ขนาดแบบ พยายามเตรียมพร้อมให้กับทุกคนเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันแล้วนะ คือยังรู้สึก เฮ้ย ทำยังไงดีวะ <laughs> เราคิดดูพี่มิวกับน้องกราฟที่เขาแบบ หรือเขาอาจจะ ปกติของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าวะ คือแบบอ๋อก็แค่กับก็แค่แบบมาเจอกันหน้ากล้องเพราะปกติก็เจอกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยหรือเปล่า มันจะยังไงวะ <laughs> อ้ายอ๋อแต่จริงๆเดือนตุลามันก็เริ่มแบบ มาตรการก็ผ่อนลงมานิดนึงอาจจะมีการแตะเนื้อต้องตัวกันได้หรือเปล่าได้ไหม ได้เลยได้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 นะเอาเป็นว่าถ้ามิวกับจับมือกัน กอดเอวกันบีบไหล่อะไรก็ได้ใดๆที่แตะเนื้อต้องตัวกันทุกคน เราจะ ติดไว้ก่อน <laughs> คิดไม่ออกไม่เอาอ่ะไม่กล้าบนกลัวใจกลัวแบบเฮ้ยน้องกราฟ เป็นแฟนกันไหมครับอะไรอย่างนี้โอ้ บ้าหรือเปล่าโอ้ยดอกทานตะวันช่อใหญ่อ่ะโอ้อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยทุกคนเราตื่นเต้นไม่หมด <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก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 แบบมากแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนขนาดเราเป็นเป็นคนทำ react ทุกวัน <laughs> เรายังแบบเอ้ยยังไงดีวะชีวิตเราจะเดินไปทางไหน <laughs> เราจะเดินไปทางไหนดีทุกคน <laughs> ช่วยด้วยเอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ เอ่อดูไลฟ์ให้จบ <laughs> เป็นกำลังใจให้ให้ให้ดูไลฟ์ให้จบนะคะแล้วก็ เอ่อยินดีด้วยกับคนที่ได้ดูก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ <laughs> คิดแล้วก็ชอกช้ำนะคะยังไงก็แบ่งปัน moment กันได้นะคะเอามาเล่ามาบอกกันได้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเนาะคนที่ไม่ได้เป็น member นะคะก็อ่ะทุกคน สู้ต่อไปค่ะ <laughs> เราเป็นหวานใจเราต้องสู้นะคะแล้วก็เอ่อหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะจ๊ะหลังจากวันที่สามเราต้องมีเรื่องต้องคุยกันอย่างแน่นอนนะจ๊ะชาวเรานะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามดู react กันมาเป็นยังไงบ้างหวังว่าจะได้ยิ้มกันบ้างแหละเนาะโอ้ความใส่ใจของน้องกราฟต่อที่มีต่อพี่มิวเนี่ยอืมมากล้นซะเหลือเกินนะจ๊ะเพราะว่า ไหนๆดอกทานตะวันได้รับแสงได้รับความรักความดูแลจากคุณพระอาทิตย์แล้วเนี่ย ทานตะวันดอกน้อยๆเหล่านี้ก็ต้องตอบแทนคุณพระอาทิตย์บ้างแหละเอ้ยตอบแทนด้วยความน่ารักสดใสการดูแลเอาใจใส่เรื่องเล็กๆน้อยๆดอกทานตะวันดอกนี้ที่เมื่อก่อนอาจจะเป็นเด็กที่ง่ายๆอะไรก็ได้เออไม่คิดเล็กคิดน้อยแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ใส่ใจรายละเอียดแต่ว่าเขาก็ได้รับสิ่งเหล่านั้นมาจากคุณพระอาทิตย์แล้วก็ส่งกลับคืนสิ่งดีๆให้กับคุณพระอาทิตย์เหมือนกันเอ้ยดีจังเลยอะทำไมไม่อยากมีแบบนี้บ้างทำไงดีอะ ตอนนี้ก็เลยทำได้แค่นั่งมองคนเขารักกันนะคะเพราะว่าไม่ชิปแล้วเลิกชิปไปนานแล้ว <laughs> ไม้พงไม้พายเรือเรืออะไรก็พังไปหมดแล้วนะคะตอนนี้นะ มีหน้าที่นั่งดูนั่งเชียร์อย่างเดียวนะคะอย่างที่พี่รันบอกไว้เออหรือว่าเตรียมตัวสำหรับทานตะวันช่อใหญ่ๆโอ๊ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ขยี้ไม่ขยี้นะ <laughs> ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะที่ติดตามดูกันมายังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระทืบกระดิ่งไปเลยนะคะทุกคนจะได้มาดูด้วยกันพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันในไลฟ์ด้วยนะจ๊ะ ตื่นเต้นแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ